อ่าก็ขอ เจริญพรพุทธสาวิกาทุกท่านนะ ก็เห็นเยอะๆอย่างนี้ก็ดีใจ มีทายาทธรรมเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณี แล้วก็พุทธสาวิกาอย่างนี้เนาะแล้วก็อุบาสกอุบาสิกา ผู้ที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปให้ยืนนาน ก็ดีใจด้วย ที่เข้ามาตรงนี้ โดยเฉพาะที่บทสวดมนต์เมื่อกี้เนาะ เราได้สวดไปแล้ว ก็เป็นบทสวดมนต์ที่ดี ที่จะเริ่ม นำทางเราให้ ไปถึงจุดหมายในการ ถ้าเป็นพระก็เรียกบรรพชาเนาะ อย่างนี้ก็ เหมือนเราเข้ามาเดินในเส้นทางธรรม เราจะทำยังไง ให้ถึงเส้นทางนั้น จุดสูงสุดของการเข้าเส้นทางธรรมก็อย่างที่เราได้สวดไปเมื่อกี้ หาญาณให้เจอ หาในช่างผู้ปลูกเรือนให้เจอ แล้วก็ทำลายเรือนนั้นทิ้ง ทำลายยอดเรือนนั้นทิ้ง เราก็ไม่ต้องกลับมาเกิดไม่ต้องกลับมาปลูกเรือนไม่ต้องกลับมาอยู่อีก นี่แหละคือ เป้าหมายสูงสุด ของการเข้าเส้นทางธรรม ไม่ว่าจะเป็นภิกษุหรือ สาวิกา การเข้าเส้นทางธรรมนั้น มันก็ไม่ยากนะ ถ้าเป็นที่สมัยที่พระพุทธองค์ท่านยังทรงอยู่ ท่านก็จะเทศแค่หนึ่งกัน แล้วก็พา พุทธสาวกเข้าถึง ญาณ เข้าไปเจอในช่างผู้ถูกผู้ปลูกเรือนแล้วก็ทำลาย ในช่างผู้ปลูกเรือนทำลายเรือนทำลายยอดเรือนทิ้งซะ ถ้าเราเข้าถูกช่องอ่ะมันจะไม่ยาก เดี๋ยวจะพาไปดูในช่างผู้ปลูกเรือนว่าเป็นยังไง ญาณเป็นยังไงอ่ะ เมื่อกี้เราทำสมาธิแล้วเนาะ อ่ะ ตั้งจิตตั้งใจ ตัด สภาวะที่กังวลออกให้หมด ตัดเพื่อนอยู่ข้างๆออกให้หมด ตัดเรื่องราวที่กังวลออกให้หมด นะ ทำความรู้สึกไว้ที่ตัวของเราให้ทั่วพร้อมทั้งตัว อย่าเพ่งจุดใดจุดหนึ่งนะทำให้ทั่วตัวเลย รู้สึกเบาๆจะหลับตาก็ได้จะลืมตาก็ได้ ให้สบายๆไว้ที่ตัว ทำความรู้สึกว่างๆไว้ที่ตัว สบายๆ ให้จิตเกาะอยู่ทั่วตัว ไม่เพ่งจุดใดจุดหนึ่ง ให้รู้สึกตัวทั่วพร้อม ปล่อยให้กายสบาย จิตสบาย โล่งๆ โปร่งๆ เบาๆ ไปทั่วทั้งร่างกายนี้ ให้รู้สึกว่าเราอยู่คนเดียว ไม่มีใครเลยอยู่รอบข้าง มีแค่ความรู้สึกอยู่ที่กาย นี่เป็นญาณแรก ต้องตั้งใจให้เอาความรู้นี้ไปเผื่อใคร ให้ตัวเองทำให้ถึงเฉพาะตัวเองเท่านั้น ตัดความกังวลต่างๆออก กิจวัตรที่จะไปทำก็อย่าเพิ่งไปนึกถึง ตัดอนาคตออก ตัดอดีตออก ให้เหลือเฉพาะตัวทั่วพร้อม ความรู้สึกวางไว้ที่กาย แค่นี้เราก็จะอยู่กับปัจจุบันได้อย่างสบายๆ จิตก็จะโล่งว่างเบาโปร่ง แต่ถ้าลืมตาแล้วไม่โล่งไม่ว่างไม่เบาให้หลับตา กายนี้ก็ไม่ใช่เรา จิตใจนี้ก็ไม่ใช่เรา ความคิดนี้ก็ไม่ใช่เรา อดีตที่ผ่านมาก็ไม่ใช่เรา ความรู้สึกสุขทุกข์กลางๆก็ไม่ใช่เรา ตาหูจมูกลิ้นกาย แม้กระทั่งใจ ที่รู้สึกอารมณ์ต่างๆ ดีชั่ว รักเกลียดชัง อิจฉาริษยา ชอบพอ ปลื้มใจปิติยินดีก็ไม่ใช่เรา เป็นแค่อายตนะหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ความคิดก็เป็นสังขารเป็นขันธ์ตัวที่สี่ อดีตที่ผ่านมาก็เป็นสัญญาเป็นขันธ์ตัวที่สาม ไม่ใช่เรา สุขทุกข์กลางๆ เป็นแค่เวทนา ไม่ใช่เรา ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่เรา เป็นแค่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ สังเกตดีๆสิ ถ้ารู้สึกไปที่ตัวจะเห็นความอุ่นๆ นั่นคือธาตุไฟ เห็นความโปร่งเบาสบาย นั่นคือธาตุลม เห็นความนุ่มนิ่มในตัวนั่นคือธาตุน้ำ และตัวเนื้อเยื่อ ทุกส่วน ทุกอวัยวะ กระดูกผมขนเล็บฟันหนัง นั่นคือธาตุดิน ไม่ใช่เรา ไม่มีอะไรเป็นเราเลย เนี่ย ถ้าจิตรู้แล้วจิตก็จะถอนขึ้นมา จิตก็จะเบาโปร่งโล่งสบาย ไม่ยึดติดในขันธ์ห้านี้ เพราะไม่ใช่เราสักอย่าง ไม่ว่ารูปและนาม อ่ะลองลืมตาออก คลายออก รู้สึกโปร่งเบาโล่งไหม อ่า นั่นแหละ ทำง่ายๆแค่นี้เอง ทำง่ายๆอ่ะคราวนี้จะพาขึ้นญาณ ลองยกมือขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็ถูมือ เอาความรู้สึกทั้งหมดไว้ไว้ที่มือ ไม่ต้องสนใจเพื่อน สนใจตัวเอง ถูมือ หาภาษาก่อน ภาษาอยู่ที่กาย ถูมืออย่างเงี้ย ช้าๆ ช้าๆ ให้รู้สึกไว้ที่มือ เอาสมาธิทั้งหมดไว้ที่มือ ไม่ต้องไปสนใจเพื่อน ไม่ต้องสนใจใครนะ สนใจที่มือตัวเอง นะหาภาษาก่อน หาความรู้สึกตัวก่อน แล้วก็แยกออกประมาณหนึ่งฟุต แยกออกประมาณหนึ่งฟุต เห็นความว่างๆที่เกิดขึ้นไหม ระหว่างการแยกมือออก นะจำความรู้สึกนั้นไว้นะ นะถูอีกหนึ่งรอบ ถูอีกหนึ่งรอบ ให้รู้สึกตัวก่อน ให้รู้สึกไว้ที่มือ เอาความรู้สึกทั้งหมดไว้ที่มือ นะแล้วแยกออกอีก เห็นความว่างๆระหว่างมือไหม นะจำความรู้สึกนั้นไว้ นะอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัดเจน นะถูมือก่อน หาความรู้สึกที่มือก่อน อ่าแล้วก็แยกมือออก อ่าเห็นความว่างๆไหม เห็นชัดเจน จำความรู้สึกนั้นไว้แล้วนั่งสมาธิตามไปเลย เอามือลง นั่งสมาธิตามความว่างๆนั้นไปเลย เอาความรู้สึกทั้งหมดเข้าไปอยู่ในความว่างให้ได้ เอาสมาธิทั้งหมดเข้าไปอยู่ในความว่าง ความคิดความรู้สึกอะไรที่มันผุดขึ้นมาตัดออกให้หมด กระโดดเข้าไปอยู่ความว่าง ย้ายฝั่งเข้าไปอยู่ความว่างให้ได้ ความว่างคือญาณทัศนะ ที่จะพาเข้าไปสู่ธรรมะ เข้าไปสู่มรรคผล เข้าไปสู่พระนิพพาน หลุดออกจากขันธ์ห้า หลุดออกจาก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ หลุดออกจากความคิด หลุดออกจากอดีตที่ผ่านมา หลุดออกจากเวทนาสุขทุกข์กลางๆ แล้วก็หลุดออกจากร่างกายนี้ด้วย กระโดดเข้าไปอยู่เลย ไม่ต้องกังวล ความรู้สึกอะไรที่เหนี่ยวรั้งอยู่ เอาออกให้หมด แล้วกระโดดเข้าไปอยู่ในความว่างให้ได้ แล้วญาณทัศนะก็จะพาไปถึงธรรมเอง ธรรมะอะไรที่เคยฟังมาวางไว้ก่อน ทิฏฐิที่ว่าเชื่อไม่เชื่อวางไว้ก่อน ตัดออกให้หมด ให้กระโดดเข้าไปอยู่ความว่างให้ได้แค่นั้นนะ แล้วจะสัมผัสได้ถึงรสชาติของธรรมะ ญาณทัศนะจะพาไป ไม่ต้องใคร่ครวญทำใดๆทั้งสิ้น ตัดออกให้หมด ให้กระโดดไปอยู่กับความว่างให้ได้แค่นั้น ความว่างคือทางออก ความว่างคือสิ่งที่สังขารปรุงแต่งไม่ได้ ความว่างนี้ไม่มีตัวเรา ไม่มีรูปร่าง ไม่มีนามทั้งหลาย ความรู้สึกทั้งหลายไม่มีในความว่าง ความว่างนี้คือความหลุดพ้น เป็นสภาวะของจิต ถ้าเข้าไปถึงความว่างก็เข้าถึงจิต พอเข้าถึงจิต จิตก็จะดันสภาวะของขันธ์ห้าออก แค่นั้นเอง อ่ะ ลองลืมตาขึ้นสิ รู้สึกจิตใจเราเปลี่ยนไปไหม อืม อ่ะ ลองเข้าสักสามครั้ง รอบหนึ่งสิ ถูมือใหม่ บางคนอาจจะยังเข้าไม่ได้ ยังกังวลอยู่ ยัง ติดเรื่องราวในสมองหรือพะวงอะไรอยู่ ตัดออกให้หมด อ่ะ ลองถือมือถูมือ แล้วเข้าใหม่สักสามรอบ ธรรมะไม่ได้ยาก ไม่งั้นพระพุทธองค์เทศครั้งหนึ่งคนไม่บรรลุธรรมเป็นหมื่นเป็นแสน พร้อมกันหรอก ถ้าเราเข้าถูกจุดมันง่าย ไม่ต้องไปทำให้มันยาก วางเรื่องราวทั้งหมดออกให้หมด เอาความรู้สึกไว้ที่มือ หาภาษาที่มือให้ได้ก่อน รวมสมาธิทั้งหมดไว้ที่มือ แล้วก็แยกมือออกสักฟุตหนึ่ง แล้วก็หาความว่างให้เจอ ไม่ต้องเพ่งความรู้สึกมาที่อาจารย์ เพ่งไว้ที่มือตัวเอง ไม่ต้องเพ่งไปหาเพื่อน ไม่ต้องเพ่งไปหาใคร ให้รู้สึกไว้ที่ตัวเอง อ่ะ ถูใหม่ หาให้เจอ แล้วก็จำความว่างนั้นไว้ อ่ะ แยกมือออก ลักษณะจะว่างเบาโล่งโปร่งสบาย อ่ะ ถ้าเจอแล้วก็นั่งสมาธิตามไปเลย เอามือลง ถ้าใครยังไม่เจอก็ถูหาเจอแล้วก็นั่ง แค่จำสภาวะว่างได้แล้วกระโดดเข้าไปแค่นั้นแหละ ที่ท่านว่าช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นนะ ก็คือหนึ่งวิแค่นั้นแหละ การรู้ธรรมบรรลุธรรมก็หนึ่งวิ แค่กระโดดเข้าไปอยู่ในความว่าง ความว่างก็คือญาณทัศนะ ญาณทัศนะก็จะพาเราเข้าสู่ธรรมะ เข้าสู่การหลุดพ้น เข้าสู่มรรคผลนิพพาน เข้าถึงสภาวะธรรมที่ไม่มีอะไรเลย จะเป็นสภาวะที่ว่างเปล่า โล่งโปร่ง ไม่มีอะไรเข้ามาเจือปนในนี้ได้เลย ผู้รู้ก็จะตื่นขึ้น ผู้เบิกบานก็จะตื่นขึ้น ธรรมะที่ถูกปิดก็จะถูกหงายขึ้น ถูกเปิดขึ้น ใจที่มืดบอดก็จะสว่างขึ้น จะใส โปร่งโล่งสบายขึ้นมา แสงสว่างแห่งธรรมก็จะผุดขึ้น จิตที่มืดบอดก็จะสว่างขึ้น จิตที่โง่เขลาโดนบังด้วยอวิชชาก็จะหายไป อวิชชาจะดับลงทันทีเลย ถ้าเข้าไปอยู่ความว่างได้ ความว่างนั่นแหละคือโลกุตระ การเข้าไปอยู่ฝั่งโลกุตระ ถ้ามีภาพมีนิมิตอะไรออกมาขึ้นมาในการทำให้ตัดออก มีความกังวลอะไรให้ตัดออก ให้กระโดดเข้าไปอยู่ความว่างอย่างเดียว แม้แต่เสียงอาจารย์ที่พูดก็ไม่ต้องฟัง ให้กระโดดเข้าไปอยู่ความว่างอย่างเดียว คือตัดทุกเรื่องเลย ให้ตัวเองกระโดดเข้าไปอยู่ในความว่างให้ได้ ไม่ต้องคิดจะเอาธรรมะนี้ไปเผื่อใคร ทำให้ตัวเองเข้าใจก่อน ให้กระโดดเข้าไปอยู่กับความว่างให้ได้ เชื่อไม่เชื่อตัดทิ้งไปก่อน ให้ลองทำดูก่อน องคุลิมานกำลังวิ่ง จะฆ่าพระพุทธองค์ ท่านก็บอกให้หยุด แล้วเข้าจุดนี้แหละ เข้าไปสู่ความว่างสิ จากนั้นจิตใจที่วุ่นวาย ที่สับสนหายไปเกลี้ยง ร่างกายยังไม่เหลือเลย ถ้าเข้าจุดว่างได้ ร่างกายนี้ก็หาไม่เจอ จิตใจที่วุ่นวายก็มันจะหายไปหมดเลย ถ้าเข้าไปเป็นความว่างได้ ความรู้สึกตั้งแต่เกิดจนถึงบัดนี้มันจะถูกคว่ำทิ้งเลย แล้วคว่ำแค่หนึ่งวินาทีเท่านั้นด้วย ง่ายๆ ขอให้เรากระโดดเข้าไปอยู่ในความว่างให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นความคิดความรู้สึกจะสลายหายไปหมดเลย แม้แต่ร่างกายเวทนาที่เกิดขึ้นก็จะหายไปด้วย ไม่มีอะไรตั้งอยู่ได้ในความว่างนี้ คลายออกก่อน ลืมตาขึ้น ขยับเนื้อขยับตัวให้สบายๆ อย่าให้กายทรมาน เพราะถ้ากายทรมานมันก็จะไปเกาะที่เวทนา มันจะเข้าความว่างไม่ได้ ขยับนิดนึง ถ้าแขนขาช้าก็ให้พลิกท่ามาอีกด้านหนึ่ง อ่ะ แล้วเข้าครั้งที่สาม กายต้องสบาย จิตถึงจะสบาย พอจิตสบาย จิตก็จะเข้าสภาวะธรรมได้โดยง่าย อ่ะ เริ่ม ตั้งใจถูมือใหม่ อ่ะ หาภาษาก่อน ที่ให้ถูมือนี้ เพราะว่าจะได้ให้รู้สึกถึงขันธ์ห้าว่าเป็นยังไง พอเราหลงในผัสสะนี่แหละ เราถึงหลงตัวเอง พอหลงตัวเองเราก็ไปยึดคนอื่น พอยึดคนอื่นก็ยึดทรัพย์สิน ยึดสภาพ สภาพแวดล้อมต่างๆ มาเป็นของเรา เพราะเรายึดตัวเราเองนี่แหละ ถึงให้หาภาษาก่อน ให้เจอก่อน เป็นภาษาทางกาย มันจะใกล้จิตที่สุด เป็นสภาวะที่ใกล้จิตที่สุด อืม พอถูมือเอาสมาธิทั้งหมดไว้ที่มือ ไว้ที่ภาษาที่เจอที่มือ นุ่มนิ่ม สาก อุ่น เย็นร้อนที่มือ หาให้เจอ อ่า พอเจอภาษาแล้วก็แยกมือออก พอแยกมือออกเราจะเจอความว่าง แล้วก็จำความว่างนั้นไว้ แล้วก็นั่งสมาธิตามไปเลย แต่ถ้าใครยังหาความว่างไม่เจอก็ถูแล้วก็หาความว่างใหม่ แต่ถ้าใครเจอความว่างนั้นนั่งสมาธิตามไปเลย เอาให้ตัวเองรู้ เข้าถึงให้ได้ หาให้เจอ ก็แค่กระโดดเข้าไปอยู่ความว่างมันง่ายๆ กระโดดเข้าไปปุ๊บทุกอย่างจะหลุดออกหมดเลย อ่ะลองออกมาสิลืมตาขึ้น แต่ครูบาสัมผัสได้ว่ามีคนหลายหลายคนถึงนะ มันจะโล่งๆว่างๆเบาๆหาร่างกายก็ไม่เจอ หาความคิดก็ไม่เจอ ความคิดก็หาย ความเจ็บเมื่อยปวดในตัวก็หาย เป็นอย่างนั้นไหม แต่สัมผัสได้นะว่ามีว่ามีถึงหลายดวงด้วย นะ นี่แหละธรรมะง่ายๆแค่นี้แหละ เพราะเวลาหลุดพ้นมันหลุดพ้นที่จิต การกระทำทุกอย่างที่เราช่วยกันเนี่ยก็เป็นแค่กิจวัตรประจำวัน เราก็ทำต่อไปให้ดีที่สุด อันนี้เขาเรียกงานภายนอกที่พาทำเมื่อกี้เขาเรียกงานภายใน ถ้าจบภายในเสร็จภายนอกก็ทำยังไงก็จะไม่ติดกับกิเลส ทำก็สักแต่ว่าทำเห็นอะไรก็ไม่ตัดสิน ความรำคาญก็จะหายความขุ่นมัวหาย รู้สึกได้ไหม อืม นั่นแหละ ก็ถือว่ากลุ่มนี้โชคดีบวชวันแรกใช่ไหม ได้มาเจอพระอาจารย์ <laughs> แต่ก่อนปฏิบัติธรรมธุดงค์มาแต่เหนือจดใต้ตะวันออกยันตะวันตก หาธรรมะก็หาแค่เนี้ย ไปยากลำบากทรมานกาย แต่พอเข้าถึงอ๋อมันแค่นี้เอง ก็เลยเอาวิธีง่ายๆมาบอกไม่ต้องไปทำยากเหมือนครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตา ที่ท่านต้องไป เจอช้างเจอเสือเจองูเจอตะขาบ สารพิษทั้งหลาย ในป่าในเขา ถือว่าเราเป็นผู้ที่มีโชคดีมาก ที่ได้เข้ามาแล้วได้มาเจอธรรมะง่ายๆเป็นแบบที่พุทธองค์สอนในสมัยพุทธกาล ก็คือพาเข้าถึงเลยแบบสุขาวิปัสสโก ง่ายๆอ่ะขออนุโมทนากับทุกท่านนะจ๊ะ